ตุ้มอุ้มตัวใดมันก็อิจฉาคือกัน
โทษ
มันก็จะ
ประธานบริหาร
เอามากินกาแฟใหม่ไปนอนนี่น่ะ
บ่
เป็นยังล่ะ
บ่ทันอยาก
ใครมานั่งส่งให้ตลอด จริงเห็นลูกโพสต์อยู่แม่อุ้มเห็นโพสต์หลายโพสต์เลย ในความน้อยๆของเขาอะ อย่าไปใส่ใจมาก บางทีเราก็ห้ามไม่ได้เนาะใจเขา เขาก็คงจะมีระบายที่พื้นที่ส่วนตัวเขาแหละคงนอนไม่หลับเลยคนที่โดนว่า บางที เราจะทำสิ่งนี้อยู่แล้วสิไหม เราไปถามเขาเขาก็บอกแล้วว่าเขาไปเต้นแล้ว ก็ถามอยู่หั่นแหละแล้วก็เว้าให้เขาไปทั่วไปที่แม่อุ้มเห็นอยู่แม่อุ้มเบิ่งอะไรอยู่มันขึ้น เขาสิเฮ็ดหยังกับเรื่องของเขาอะล่ะ เขาสิเป็นสิตายกับ คนมาว่าเขาได้เป็นได้ตายนำเขาบ่จังซี่
เรียนรู้เยอะ มาเฮา
ใช่มันก็จะมีอะไรมาสะกิดใจทำให้ดึงเราลงไปอีกบางที user ปลอมๆอ่ะ อาจจะอยู่ใกล้แค่เอื้อมก็ได้ อันนี้ไม่ได้ว่าใครเด้ จริงๆนะ อาจจะอยู่ใกล้นิดเดียว พอเหมือนจะ up version กว่า เขาก็จะพูดเลย แม้กระทั่งเพื่อนอ่ะบางครั้งถ้ายินดีด้วยก็จะ ว่าเอ้ยยินดีด้วยแต่บางคนเหมือนจะหายไป ถ้าหายไปนี่คือแสดงว่าอิจฉากันแน่นอน เขาเป็นนักร้องเขาสิไปเต้นอีหยังก็ยังไม่เป็นนักร้องแล้วเดี๋ยวนี้ มีแฟนเป็นนักร้องก็เลยเป็นนักร้องนั่นตัว จบส่วนตัวก็ได้สอเขาอีหยังเลยสอแล้ววันนี้ก็เว้าให้เขาเลยวันนี้ <laughs> เพราะเขาตอบแล้วก็ว่าเขาไปเลย คนก็เลยงงอยู่เอาสอเขาเราก็ถือใจเจ้าของมัน คำตอบต้องบอกว่า ครับยังเต้นอยู่อ่ะสิที่เขาตัวเป็นอย่างกับเขาว่าได้เต้นเลยเขา คนเฮามันก็เฒ่ากับแก่ลงร่างกายมันก็ใส่งานได้โดนส่ำใด ก็ต้องหาอะไรใหม่ๆเข้าชีวิตตัวเอง อย่างนักร้องก็เหมือนกัน ว่าเป็นตาเบิงทั้งเวทีแล้วแบบ เขาก็บ่ร้องคนลางคนเมื่อยแหละเขาก็บ่ร้องเขาเมื่อยแล้วเขาก็บ่ร้องคือจังข่อยขายของของท่านเมื่อยข่อยก็ขายอยู่ถามว่าเอาไม่อุ้มไม่ขายแล้ว เดี๋ยวก็สิมีคนถามอยู่เด้ ขาย เมื่อใดข่อยเมื่อยเห็นบ่ข่อยก็บ่ไลฟ์สดคือคนก็ถามมาข่อยก็อาจเป็นธรรมดาเรื่องการถามหาแต่ว่าพอถามแล้วไปขยี้เขาต่อจริงๆนะ ถามด้วยความเป็นห่วงเหมือนกับถามด้วยความที่แบบเยาะเย้ยหรือถามแบบอยากหาเรื่องเว้ากับเมีย ผู้ลางคนก็สิดีใจสมน้ำหน้าบ่ได้ไลฟ์สดคือสิป่วยสิเดี้ยงคือสิตุ๋ยว่าแม่นนี่
ย่านเจ็บคอเด้เนาะอันนั้นว่าเจ้าสิว่า
แม่นก็สิเป็นคือกันน่ะแหละคือจังพี่มันน้อยเมื่อคืนนี่แหละก็มีหลายคอมเมนต์ที่เข้าไปถามเขาแล้วว่าไม่เต้นแล้วเหรอไม่นู่นนี่นั่นเขาอธิบายไปแล้ว ว่า แต่ลูกเขาค่อยเห็นลูกอธิบายอยู่ว่ามันอธิบายอ้อมๆให้ดูดี ถ้าเป็นก้อยก็จะตอบว่ากูไม่ไปแล้วเรื่องของกูเด้มึงถามกูหาเสียกระดวงนี่คือข่อยเด้ กูตอบตลอดแล้วมึงก็ถามกูอยู่หันหลังอีปอบข่อยก็จะวาง <laughs> นี่คือข่อย <laughs> ขอโทษนะคะแต่เช้า อย่างถามยูกิมันแค่นู่นนี่นั่นคำตอบของลูกก็อยากตอบมันค่อยแต่ลูกก็จะตอบอ้อมทีเนี้ย อ้อมไปอ้อมมา เออค่ะมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เขาก็ครับมันเป็น ถ้าเป็นพ่อตอบอะไรใครว่าอีปอบนี่ยากกับกูเว้ยกูจะไปใส่มาใส่กับเรื่องของกูตัว อย่างสิแม่ จบเลยบ่กล้าถามอีกขั้นคำตอบนี่มาเด้ แต่เขาเป็นเด็กแล้วเขาก็เป็นศิลปินอยู่ใน part ของหน้าสื่อเขาตอบไปปุ๊บมันจะมีเรื่องทันที ถ้าแม่นข่อยเอาไปว่าแม่ข่อยก็ตอบว่ามึงถามกูสิกูกระดาษตัวอีห่ากูถามแล้วกูตอบแล้ว ยายแก่ปากร้ายถูกต้องก็คนร้ายมาเราก็ต้องร้ายกลับคนดีมาเราก็ได้ด่าไหมล่ะ ถามเมียมันอยู่หัน คันถามเรื่องข่อย อันเจ้าคืออะไรสดเออข่อยเมียร้ายข่อยเฮ็ดแต่นั้นข่อยเมียไว้พูดแล้วก็ดีไป ถ้าเขายี่ข่อยตอบเออสมน้ำหน้านู่นนี่นั่นข่อยก็จะด่าแล้วก็บ่กล้าเป็นคนสมน้ำหน้าข่อยมาเนี่ย
มันนั่นน่ะ พูดจนเจ็บคอ
เพราะยันไม่ข่อยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณดอกกุหลาบค่ะฟังพี่อุ้มตรงดีอีหลี ส่วนมากคนที่ถามก็ไม่ใช่คนที่รักหรอกคนที่รักกันก็นี่ก็อยู่ตรงนี้ก็มีแต่ รู้จักชื่อกันด้วยเห็นไหมเรารู้จักกันเราทักทายกันนี่คือคนที่รักกันไอ้คนที่ปลอม user มามันก็ไม่ได้รักเราอย่าไปใส่ใจมัน มันไม่กล้าเปิดหน้าชกหรอกมันไม่กล้าเดินมาถามเราตรงๆถามถ้าเราตอบตรงๆอย่างลูกหลานให้แม่ถามแน่บักหลาเป็นยังก็เศร้าเต้นหรือลูกหลาเป็นยังก็เศร้าร้อง โอ้ครับผมเจ็บเอวผมนู่นนี่นั่น ถ้าเราไม่เข้าใจอีกแม่ว่าจังสันจังสิเราก็แนะนำได้ แต่บางที เขาเหนื่อยแล้วเขาเจ็บแล้วนั่นแม่ เราก็จะถามเขาเศร้าซีนะแล้วเมื่อไหร่จะหายเพราะว่า ยายจะลองมาปวดเอวจะลองไปเต้นบีบ่อยบางรู้แหละเต้าสิรู้สิ <laughs> จะเอาหมุนเอา เอวไปหมุนลงขวางลงขวางทั้งเวทีจาก30,000นะ สังขารคนเรามันกระดูกคนเรากระดูกกระเดี่ยวมันเหนื่อยแล้วมันจะ30แล้วแล้วก็ไปถามเขาอยู่หันนะมันพอหาแนวเฮ็ดใหม่แล้วสิ เขาเต้นตั้งแต่ม.1 พุ่นเนี่ย เขาขี้อายเขาก็คิดหนักด้วย บางทีเขาก็ไม่ได้ขี้อายหรอกเพียงแต่ว่าเขาหาสรรหาคำที่จะตอบแบบสละสลวยเห็นไหมความโมโหของคนมันคือกันเบิดนั่นแหละเขาเพราะอยากตอบว่าเอ้าอีปอบไปถามกูลำไรแต่ ผู้ลางคนแก กลับมานะแบบอยากดูเวนั้น มึงก็ไปเฮ็ดเองหั่นตัวอยากเบิ่งเวนั่นมึงก็ไปเบิ่งผู้อื่นที่เขายังเฮ็ดอยู่หั่นแหมเขาก็เต้นอยู่เขาอยากเบิ่งผู้นี้ร้องอยากเบิ่งผู้นี้ตุ่มร้องบ่ ข้อยก็สิบอกว่ากูบ่ให้ผัวกูไป
บ่แม่นบ่แม่น
จบ
บ่แม่น
หรืออยากดูพ่อตุ้มเต้นจังเลย
บ่แม่น
ไม่ได้เต้นไว้บ่
มันอยากเบิ่งอีหยังคนน่ะ
ก็เหมือนว่าเขาเคยดูเขาเคยกรี๊ดเวนั้น
อยากเบิ่งเขาเต้น
อยากเบิ่งเขาเด้าอยากเบิ่งเขาอยู่เอว
ก็ต้อง
พอได้เสียวนิดนึง
ไม่ใช่
บางคนก็พอได้เสียว
ก็ต้องไปเบิ่งคนที่เขาเต้นอยู่นั่นตอนนี้
ถูกตอนนี้เขาเลิกเต้นแล้วก็เขาเราให้เขาน้อยไปนะ
เออ แม่นเขาให้ข่อยเต้นก็ต้องพยายามเบิ่งข่อยอ่ะ
ถ้าสมมติพ่อตุ้มเต้นจะบอกว่าเต้นเป็นตาหักไม่อยากดูกลับไปเวเดิมเธอไปขับรถ
เออ ก็จำเป็นอ่ะ
ก็จำเป็นเพราะว่า
มันเป็นเว่ของข่อยอ่ะ
ถูกนี่คือพ่อตุ้มมาเต้นเป็นนักเต้นไง
มันต้องเอาแนวคิดของข่อยต้องเอา สมองข่อยไปคิด
ถูกอย่าไปน้อย ตอนนี้เขาเป็นเวนักร้องสิมาบอกว่านั่นนี่นั่น ก็กูเป็นนักร้องแหมกูร้องเพลงแหมอยากอย่างน้ำกู
ถูก
กูสิร้องแบบใดก็เรื่องของกู
อืม
<laughs> ถูกปะ กูได้เป็นนักร้องแหมก็กูร้องเพลง
บนมันก็ต้องฟังอ่ะ
ก็ต้องบ่ต้องไปอธิบายมันดอกว่ากว่าจะถึงวันนั้นวันนี้มันบ่เข้าใจน้ำดอกซุ่มถามนะว่าเฮาจะถึงวันนี้ย้อนหยังแม่นเฮาสิไปแก่น้ำไปอยู่น้ำอยู่แก่น้ำสางอยู่มันก็บ่รู้นำเฮาดอก ส่วนสิมีเวนี่ว่าได้มานั่งขายของอยู่นี่ทุกข์ยากปากหมองส่วนสิมีสินค้าเป็นของตัวเองมันทุกข์ยากปากหมองส่ำใด ส่วนสิมีเวนี่หารับจ้างดำนาเกี่ยวข้าวบ่ต้องอธิบายหรอก
เจ้าว่าข่อยมีเว้นี่เองแล้ว
คือได้เป็นเจ้าของแบรนด์แท้เรื่องของกู ตอบว่า
เอาง่ายๆนี่แหม
มีคนถามก่อนนะคือเลิศแท้เดี๋ยวนี้ก็ได้เป็นเจ้าของเรื่องของกูคันว่า นั่นก็บ่ได้เป็นแล้วเนาะ กูเป็นเจ้าของมึงเถียงบ่เสียดอก อีหลีเนี่ย ก็เลยแต่มึงสิเสียแล้ว มีคนบอกข่อยอยู่ บ่เสียหรอกว่าข่อยอุปโลกก็เหมือนว่าแบบเหมือนว่าอุปโลกหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือไม่ได้จ่อยจริงแต่งรูปก็เราต้องมาปวดมึงอีเสียหรอก อีหลี มีคนว่าแต่งรูปอะดอกมือนู่นนี่นั่นบ่ได้จ่อยแท้ดอก ผุ่นไปหาผ่าตัดกับพุงกับพ่อกูไปตอนไหนแล้วเรื่องกูไปบ้ามีดมากรีดท้องอยู่ของอีบ้า ไม่พาทำไม สัวรัวเว้ามันข่อยก็บ่ได้เครียดเด้
บ่ได้ว่าจริงดอกได้บีบโลกดิ
บ่ได้จ่อยแท้ดอกบีบรูปให้แอดมินบีบรูปให้
ทั้ง อีจอยเหรอย่างสิบ่ออกให้เหรอ
นมก็เหี่ยวผัวบ่ประทับใจแล้วตอนนี้
บ่เลิกละ
บ่แม่นในเมื่อเราสัดส่วนเราเล็กลงมันก็ต้องลงกับเรา มันก็มีอยู่มันมีอยู่ไอ้บ้าไม่ใช่ตอนนั้นมันไขมันอันนี้คือนมจริง อยากได้ขนาดนั้นก็เอามาไปเสริมน่ะตอนนั้นมัน400 ซีซี 500 ซีซีอะไรเงี้ย ตอนนี้มันเหลือกรุบกริบ200กว่า
ก็สิกำเต็มที่แล้วกำรวดตั้งแต่ ถือแต่หัวไว้
เขาอยากได้400ซีซีทุกคนช่วยกดตะกร้าหน่อยมาจะไปเสริมนม
โอ้
บริษัทก็เอาเมียใหม่กดตะกร้าอะไรไปแต่งเมียใหม่เพราะว่าฉันไม่ชอบนมใหญ่
วิตนศาสตร์
230 250ก็โอเคแล้วนะเต็ง
วิตนศาสตร์เจ้าของ
น่ารักเหมือนเด็กสาวอะ อยากได้400 500ซีซีเหมือนเดิมมาซะ อยากน้ำนมอีกแล้วกว่า500ซีซีนั่นบักต้นเนี่ยเถ่า บ่ยิบบ่ยิบก็ได้กำอยู่แต่กำแบบเด็กสาวไงเข้าใจบ่คน
บ่อย่าว่าเด็กสาวเดี๋ยวเด็กสาวบ่เป็นจังซี่ดอก
มึงเคยกำผู้สาวตอนไหน
โอ้ย
ไฟนี่มึงนี่เนี่ย ตอนไหนตอนไหน เด็กสาวบ่เป็นจังซี่จังได
เอามือ
เจ้าจริงไงสิกระสอบโลสี่โล
เดี๋ยวมือเฮ็ดเป็นอุ้งเนาะ มือเฮ็ดเป็นอุ้งแล้วส่วนขึ้นแล้ว
อ๋อ
ก็ใส่แขน
ที่สำคัญมันไม่ บักโม่เป็นไปแคร์กันกับแม่เถอะแม่เอาไปเสี่ยงเบิ่งว่าลูกอยากได้ โอ้ให้น้องซะให้ลูกซะลูกเสียสละซะเมีย เอ้ยเขาเป็นแม่ได้ลูก
บ่มันหลายอยู่มันหลายอยู่ตั้งแต่หลาย
มันบอไปเบิ่งไปหา มันไปหลานเจ้าเบิ่ง มันหลายอันบ่ มันหลายอันบ่
โอ้มันหลายอยู่เด้อลูก
บักโม่อยากได้ในปากชิ้นในปากแม่ แม่เอาไปไว้สองอัน
อืม
กวาดด้อมมาเลยพ่อตุ่ม มันว่า มันคอย แม่ยังอยู่บุรีรัมย์ใช่ค่ะเดี๋ยวจะ น้องขึ้นคอน2 ทุ่มค่ะเจ๊บอล พวกด้วยค่ะโอ้มันเป็นธรรมดาของคนมนุษย์เขาบ่ด้อยแต่ตัวเอง มันก็ต้องจอยลงต่ำ ตามแบบเฮาตอนนี้เหลือไซส์ S เนาะแทบจะเป็น XS แล้ว ใครดูมันยั่งอยู่กรุบกริบแบบ ยังเหลือครับตอนเป็นสาวอยู่เด้อขอลอง แต่ผัวบ่ประทับใจผัวชอบคนอ้วนไงผัวชอบคนอวบ เบิ่งดูเบิ่งดู เถียงกันญาติอันนี้กัน สวัสดีค่ะกระเจี๊ยบสวัสดีค่ะ หา หาอันค่าตะกร้าไปเสริมนมก่อนมาเนี่ยผัวสิป้าพี่น้องผัวสิป้า ไม่ได้ละพาราเท่าไหร่นะดูแล้วเอากลับมาเป็น390ที่เก่าแล้วเอาพาราเปลี่ยนแล้วเหรอ มันให้กี่นาทีอะ กลับมาเป็นพาราเดิมแล้วนะคะ เพื่อให้หน่อยแต่ให้แต่เศร้าป่ะ พ่อก็ต้องทำใจสิว่าคนอ้วนมันก็ต้องอลังการล้านแปดเป็นธรรมดา ทุกอย่างนั่นแหละทั้งขี้โพทั้งนมทั้งอะไรมาหมด เขียว เมียกลับไปอ้วนไหม ว่าบ่เต็มไม้บ่เต็มมือดากก็บ่เต็มทุกอย่างก็บ่เต็ม ลูกไปหาพุงก็บ่มีเพิ่นก็ยังว่าคนมันจอยแล้วสิมีพุงมีหยังคือเก่ามันบ่ได้มันก็ไปหาเมียอ้วนเลยว่านี่เป็นปัญหาเนี่ย
มันต้องมีขี้โผนิด
นั่นน่ะเห็นบ่ พ่อไอ้มีกันมาซัพพอร์ตรำคาญพ่อ มันอยากหนีลูกมันล่ะ สวัสดีค่ะพี่ยองยังไงไม่ขี่ผัว
นิดนิดนิด
คอยประสบความสำเร็จกับกาแฟอุ้มรักคักแล้วเสคอยกลับขึ้นมายืนจุดเดิมค่อยไม่ยืนนะคะคนเรามันต้องเดินข้างหน้านี่คำตอบเห็นปะกับคล้ายๆไอ้พวกประสาทแดดที่เขาไปเม้นเขา คนเราจะให้อยู่จุดเดิมไม่ได้พอเราเดินไปข้างหน้าแล้วเราต้องเดินต่อเราสวยแล้วเราต้องมั่นใจ คนบ้าที่ไหนมาบอกว่าคนรูปร่างดีไม่สวยก็มีแต่พ่อตุ้มเห็นไหมคนเห็นต่างมีอยู่แค่คนบ้าคนเดียวเนี่ย ชอบตอนนั้นอ้วนอืดๆตอนเป็นอึ่ง บอกว่าสวยอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะมันตัวเรามันเก็บไปดูคนเดียว ตอนนี้เราจ่อยเราเดินไปไหนมีแต่คนชมหาว่าเราจะมีกิ๊กมีกักมากบักนั่นบักนี่แบบว่าเบ้าใส่สมองก่อยเสมอ นี่พลังลบที่อยู่ข้างค่อยเยอะที่สุดคือผัวนี่แหละ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องการค่ะ นั่นแหละมาหาว่าคนหุ่นดีไม่สวยเขาบอก ไปคำชะโนดจะโม่มืออื่นบ่ายค่ะบ่าย
ไปว่า ไปมันเมียไปหายแล้ว
นั่นเห็นบ่
งอกขากับบ่เห็นเลย
ไปบ้านย่าปะเนี่ยย่าก็เกิดการบ่สบายใจมีอีกเด้ ย่าก็คิดลบกับข่อยเด้
นั่น
เขาจ้อยเขางามเขาสิบ่ป่ามึงบ่ตุ่มนั่นนี่นั่นอยู่
อืม
แม่เนาะ เอามาผูกใส่ขายบ่แม่นบ่คือดอกเพราะว่า
อืม
บัดยามกูอ้วนก็ว่าอ้วนแล้วเด้ออ้วนแล้วเด้อเพราะว่าอันนี้ก็จ้อยโพดก็งามโพดแล้วสิข่อยเฮ็ดจังได๋ข่อยทำตัวบ่ถูก ข่อยจ้อยก็ย้านข่อยมีกิ๊ก คนจ้อยมันต้องมีกิ๊กบ่วะเลยว่าจังซี่ หนาวบ่แม่อุ้มบ่อยู่ในห้องปรับ24องศา โอ้ยอย่าดิ้นดูดิ้นหาหยัง อย่าเอาขึ้นมามันจะฉี่มันยังไม่ฉี่หยุดหนี สู้บ่ต้องขึ้นพอขึ้นได้ ลูกนี้ เอาแต่แม่เนี่ยจบ
นั่นนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นั่นแหละมันน่าจิตต่างคนน่ะ บอกเขาฟังเขาบ่เข้าใจเดี๋ยวเขาบางทีเขาเครียดเขาก็ต้องระบายทุกคนก็ถามว่าทุกคนลูกน้อยไหมมันก็น้อยอยู่แล้วเขาเห็นมินรั่วๆอยู่ถามเขาแล้วเขาตอบไปอย่างนึงแล้วมันก็พยายามตอบแล้วเด้ ต่อไปที่บอกมันกลายเป็นคนปากลายดา เขาก็ไม่ได้อีกเขาเป็นศิลปินแล้วก็อยู่ในลุคของความหล่อความสวยเห็นไหม บางทีเขาอารมณ์เหวี่ยงก็หาว่าอารมณ์เหวี่ยงเนาะอย่างยูกีเหวี่ยงบางทีมันทนไม่ไหวมันเหวี่ยงใส่ บางทีมันก็วีน DM มาด่าก็เห็นตลอดนะอย่างของยูกิเยอะมากนะของพีพีก็เยอะ มันก็บอกแม่พีก็โดน บางทีแม่พูดอะไรแม่ระวังหน่อยนะพี่โดนทัวร์ลงบอกพี่อย่าไปใส่ใจ เขาลงอยู่แล้วล่ะหรือว่าเอาอีกบ่นะแม่บอก <laughs> มันบอกวันนั้นแม่ชอบหาทัวร์มาลงพี่แม่ไม่ได้เจตนาหรอกแต่แม่ชอบพูดความจริงแล้วบางทีแบบ ก็มันมี ไม่ฟังแค่ในไลฟ์แบบบางทีจับพลัดจับถูก็ไปด่าเขาจริงจังอะไรเงี้ย บางทีการพูดเล่นหรือการ มันเป็นเรื่องก็เรื่องในครอบครัวนั่นแหละแต่ว่าบางทีเรา คนถามมาแล้วก็ตอบไปบางทีก็ ไม่ชัดเจนตรงนี้ก็ตามไปด่าเขาอีกไม่สะใจกูด่าแม่งดีกว่าอะไรเงี้ย มันด่าเล่นได้อยู่แต่ว่าอย่าลืมไปว่าพื้นที่ตรงนั้นมันของเขา ก็ห้ามอะไรแล้วเนาะคนก็ด่าข่อยหลายเลยแชทมาด่าข่อยบักหลายเรื่องลูก ข่อยใส่ใจบ่ข่อยอ่านในบ้านอ่านแน่กับว่าข่อยไม่อ่านเลยอ่านมั่งสิจะได้ซึมเข้าไปในสมอง แก่ปูน